เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับก็ mod ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับผมก็เป็น mod ที่สามารถแบบว่ารวมอุปกรณ์เข้าด้วยกันได้นะครับผมซึ่งมันจะทำให้แบบว่าการเล่นของเราเนี่ยแบบว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแบบว่าไม่ต้องพกอุปกรณ์หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมเริ่มด้วยการเป็นโหมด Survival ก่อนละกันนะครับผม game mode Survival นะฮะโอเคครับผมก็อย่างแรกครับเราจะเริ่มตัดไม้กันก่อนเลยนะครับผมแบบว่าอันนี้คือผมจะไม่ได้เสกไงผมจะเล่นแบบว่าตะลุย craft ของไปเรื่อยๆเลยนะฮะเพราะว่ามันจะได้ดูแบบว่าเหมือนแบบ ของอ่ะมันหาได้ไม่ยากนะเว้ยแบบว่า มันสามารถแบบเริ่มมาก็สามารถ craft ได้แล้วนะครับผมซึ่งก่อนอื่นก็นี่ฮะเริ่มจากของไม้เลยผม basic จัดนะฮะก็ตัดต้นไม้ไปก่อนเลยครับผมเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บโอเคฮะก็มาถึงเดี๋ยวตัดไม้ปึ๊บ craft กล่อง craft ครับผมวางไปนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมแปลงเป็นไม้นี้หมดเลยนะปึ๊บนะครับผมก็เดี๋ยวผม craft stick มาอย่างงี้ฮะก็อย่างแรกครับผมเลยต้อง craft เป็นแบบอุปกรณ์ basic ของเราก่อนนะฮะก็มี pickaxe นะครับผมที่ขุดดินนะฮะขวานนะครับแล้วก็เป็น ที่พรวนดินนะครับ shovel เอ้ย hoe นะครับผม เสร็จแล้วครับผมเราจะเอา stick เนี่ยมา craft แบบนี้ฮะเปิ๊บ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 เป็นตัว X นะครับผมแล้วก็จะได้เป็น connector ฮะหรือว่าเป็นเหมือนแบบตัวเชื่อมนะครับผมซึ่งวิธี craft นะครับผมเราจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่นะฮะวางไว้ตรงกลางนะครับผมขวานไว้ตรงนี้นะครับที่ขุดดินตรงนี้ที่ขุดหินแล้วก็พลั่วนะครับไว้ตรงนี้ ทีนี้ครับผมเราก็จะได้เป็นแบบว่า wooden tool ฮะซึ่งเป็นการรวม4อุปกรณ์เข้าด้วยกันนะครับผมนะฮะก็ดูจากรูปร่างนะครับผม <laughs> ถืออย่างนี้มันจะดูเล็กเนี่ยเดี๋ยวดูจากนี้เอาแล้วกันนะครับ ก็ นี่ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าที่พรวนดินใช่ไหมนี่ที่ขุดหินนะครับที่ขุดดินที่ขุดไม้ขวานตัดไม้นะครับผมก็มาเดี๋ยวเราเริ่มจากการขุดดินเลยแล้วกันนี่ครับผมเราก็จะสามารถขุดดินได้ด้วยความเร็วแบบว่า speed ของที่ขุดไม้เลยนะครับนี่แบบนี้ครับผมซึ่งถ้าเราคลิกขวานี่ครับผมปุ๊บเราก็จะสามารถพรวนดินได้ด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะเจ๋งมากๆเลยนะครับนี่ไปก็พรวนไปเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมนี่อันนี้ก็ขุดดินนะครับแล้วก็นี่สมมุติเราจะตัดไม้ใช่ไหมก็สามารถตัดได้เหมือนกันนะครับดูดินะนี่ครับผม speed ของขวานไม้นะฮะปึ๊บนี่ครับผมคือธรรมดาที่ไหนอะครับผม <laughs> อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับคือแบบว่าโคตรโคตรเจ๋งนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรานี่เหมือนจะมีเหมืองซะด้วยสิเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาขุดหินฮะปึ๊บนี่ขุดหินได้ด้วยนะครับผมมาเป็นไงโคตรเท่นะเราก็จะขุดหินไปครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัปเกรดขั้นต่อไปครับผม อัปเกรดจากยุคของไม้เนี่ยกลายเป็นยุคของอุปกรณ์หินนะครับผมก็ขุดไปใช้กี่อันดีวะสัก20ละกันเนาะน่าจะพอดีพอดีนะครับผมเปิ๊บเปิ๊บมา19 20นะฮะโอเคไปวิ่งกลับไปครับผมเปิ๊บเปิ๊บที่กล่อง craft ของเรานั่นเองนะครับปึ๊บมาตอนนี้connector ยังเหลืออันนึงเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ craft แค่อุปกรณ์นะครับผม เปิ๊บก็มาฮะอย่างแรกก็ที่ขุดหินนะครับผมที่ขุดดินไป ขวานนะครับแล้วก็โฮนะครับนี่ก็ใช้ connector เหมือนเดิมครับผมเป็นคือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นแท่งไม้ที่เอาไว้เชื่อมอุปกรณ์ทั้ง4อย่างนะครับก็วางมาเลยครับแบบนี้ฮะปึ๊บปึ๊บเราก็จะได้มาแล้วอันนี้เป็นแบบว่าของหินแล้วฮะคือแบบนี่ครับผมโอ้โหขุดอย่างเร็วแล้วตอนนี้นะครับผมมาก็เนี่ยซึ่งเวลาตัดไม้เนี่ยไอใบไม้นี่ก็ตัดเร็วเหมือนกันนะครับผมเหมือนมันแบบ <laughs> คือปกติอ่ะพวกอุปกรณ์นั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้ตัด ใบไม้เร็วนะครับยกเว้นจะเป็นกรรไกรใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันทำให้เราตัดเร็วขึ้นไม่เชื่อดู speed แบบปึ๊บปึ๊บกับเทียบกับใช้อุปกรณ์ฮะเดี๋ยวนะเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผม ก็นี่ฮะตัดชิวๆครับผมอยากจะแบบตัดใบไม้ด้วยก็ได้นะเร็วดีเหมือนกันซึ่งมาเดี๋ยวผมใช้แบบว่าขุดเจาะลงไปอย่างนี้แล้วกันนี่ครับผม ขุดได้หมดนะฮะ <laughs> คือแบบว่าเวลาแบบลงเหมืองอะไรอย่างเงี้ยพกอุปกรณ์เดียวคือจบนะครับผมจบเลยอ่ะคือแบบสบายมากๆนะครับมาเดี๋ยวต่อไปผมขุดหาแร่เหล็กละกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะแบบว่าคราฟอุปกรณ์เป็นแร่เหล็กกันฮะโอเคครับผมขุดมาอย่างงี้ยังไม่เจอเลยฮะขุดมาเป็นเหมืองเดี๋ยวผมลองไปลงเหมืองดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้ผมก็ต่อเป็นสะพานได้เลยแล้วกันนะครับผมในการข้ามไปนะฮะปึ๊บปึ๊บก็มาดิครับโอเคครับผมมา เรามาสำรวจเหมืองแทนแล้วกันนะครับ อุ <laughs> ปกรณ์จะพังแล้วนะฮะก็โอเคเดี๋ยวผมขุดถ่านก่อนแล้วกันนะฮะ เฮิบ เฮิบ โอเคต่อไปมาเราตามหาแร่เหล็กกันดีกว่านะครับเราจะแบบว่าอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผมเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้อะมันเหมืองตันนะครับผมนี้ได้หรือเปล่าตรงนี้ได้หรือเปล่า มีไหมฮะ มีไหมฮะ ไม่มีนะครับผมตรงนี้เป็นน้ำน่าเศร้าแฮะเดี๋ยวผมลองวิ่งตามหาเหมืองตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยจังหวะนี้ครับผมเหมือนจะเห็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านอาจจะมีแบบของให้เราปล้นก็ได้นะครับผมตรงนี้ฮะตรงนี้ blacksmith นะครับผมกินแอปเปิลก่อนละกันมาสวัสดีลุงมีอะไรให้เราปล้นหรือเปล่าฮึบอุ้ยมีกางเกงเหล็กฮะโอเคใส่แค่กางเกงด้วยอย่างเท่เลยวะจริงแล้วเนี่ยผมตามหาเหมืองนะลุงนี่ไงอุ้ยมีซอมบี้ด้วยฮะโอเคมาเดี๋ยวผมใช้อันนี้สู้แล้วกันก็มาดิซอมบี้ก็มาฮึบ ก็มาดิครับเอ๊บเอ๊บตายตายต้องตายแล้วจังหวะนี้ตายเถอะ <laughs> ตายเถอะโอ้โหอุปกรณ์แตกกันเนี่ย ตายเรียบร้อยครับผมกินแอปเปิลก่อนแล้วกันนะฮะเพิ่มความหิวนะครับผมเปิ๊บเปิ๊บโอ้ยเฮ้ยมี spawner ด้วยครับผมเดี๋ยวเอาท็อตมาก่อนโอเค เฮ้ยมี spawner เหรอมี spawner เหรอก็มาดิครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันโหดมากฮะมันโหดมากโอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหโอ้โห ตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะต้อง craft ดาบก่อนนะครับคืออุปกรณ์นี้จะบอกว่า damage มันไม่ได้เยอะมากครับผม เราจำเป็นที่จะต้องใช้ดาบ โอเคตายครับผม ขอดาบก่อนตอนนี้ขอดาบก่อนเดี๋ยวจะไปลุยกับมันฮะฮึบก็มาดิ นึบนี่ตัดฮะผมตัด โอเคพร้อมลุยฮะผมพร้อมลุยที่สุดฮึบมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะมันเยอะจัดโอ้โหตายเลยโอเคกลับมาเอาแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โห ดีนะขนาดมีชุดเกราะนะเนี่ยปุ๊บโอเคมีอะไรให้เราปล้นมั้งฮะปึ๊บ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 ขอเหล็กหน่อยได้ไหมฮะอุ้ยมีเกราะเพชรนะครับแต่เป็นของม้านะ โอเค คือตอนนี้เนี่ยผมต้องการเหล็กแค่นั้นเองนะครับผม <laughs> ต้องการแค่เหล็กเท่านั้นเอง อะไรมันจะยากขนาดนั้น ชีวิตมันยังต้องเดินต่อไปฮะคุณผู้ชมผมจะต้องตามหามันให้เจอให้ได้ฮะ มาฮะ หลังจากที่เดินทางมาแสนไกล เจอมั่งไหม เจอมั่งหรือยังโว้เจอแล้ว เจอแล้ว จังหวะนี้มันต้องเจอมั่งแล้วแหละนะฮะแร่เหล็กเนี่ย มันต้องเจอแล้ว ถ้าไม่เจอนี่ผมงอนอ่ะ นี่ไง เจอแล้ว หลังจากที่ตามหามา10 ปีนะครับผมว่าผมจำเป็นที่จะต้อง craft อุปกรณ์เพิ่มแล้วฮะ คือไอเนี่ยมันจะพังแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง craft ใหม่แล้วกันเพิ่มโอเค มา นี่มา connector นะครับผม ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ นี้นะฮะ โอเค มาลุยเหล็กต่อครับผม ที่สุดก็เจอสักทีนะฮะ คือตามหามาโคตรนานนะครับ โอ้เจอ2อัน ให้ตายสิ มา ได้เพิ่มแล้วครับผม รวบรวมให้ครบฮะจังหวะนี้มันสะดวกดีนะแบบว่าเนี่ย <laughs> ก็ใช้อันนี้ขุดดินได้แล้วขุดหินก็ได้นะครับผมไม่ต้องสลับอุปกรณ์เลย มา ได้เจอเป็นแบบว่าก้อนใหญ่ๆสักทีนะครับผมเห็นแล้วมันฟินจริงๆเลยโอเคผมว่ามันน่าจะพอแล้วฮะเอาละถึงเวลาของเราแล้วกล่อง craft มาครับผมเฮ้ยมา แล้วก็เตาเผา เผาเลยตรงนี้แหละ เผาเหล็กไปฮะจังหวะนี้โอ้โหเพิ่งเห็นว่ามันหลบอยู่ตรงนี้ฮะโหย ยังไม่เห็นเราฮะโอเคมาผมว่ามันน่าจะครบแล้วล่ะมั้งมาเดี๋ยวลอง craft ดูแล้วกันนะครับเปิ๊บก็อย่างแรกฮะไปที่ขุดครับผมขวานต้องมาแล้วเปิ๊บ ที่ขุดดินนะครับแล้วก็ โฮนะครับผมมาเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วไม่ใช่แล้วไป โอเคครับผม connector ผมยังเหลืออยู่นะฮะเฮ้ย มาอีกปะเนี่ยโอ้โหเสียงอยู่รอบตัวเลยนี่ไงมาจริงด้วยมาจริงด้วยมาทำไมวะ โอเคมาเผาเฮิบมา craft เลยฮะอุปกรณ์นะครับเปิ๊บมาครับผมจังหวะนี้ได้มาแล้วของเหล็กที่ตามหามาแสนนานนะครับนี่ คือแบบ <laughs> ขุดได้หมดนะฮะกล่อง craft อะไรเงี้ยเตาเผานะครับผม เอาละฮะเรามาดูความเร็วกันดีกว่าครับผมโอ้โหอย่างเร็วนะฮะนี่กลับมาจุดเดิมครับนี่โอ้โหนี่ก็ขุดฟักทองได้ด้วยนะครับคือแบบขุดได้หมดนะฮะได้หมดแล้วสดชื่นขุดดินก็เร็วนะครับฟักทองก็เร็วมาขุดต้นไม้ให้ดูครับผมนี่อันนี้ขุดใบไม้นะครับแบบ นึกว่าใช้กรรไกรนะครับผมคือตัดได้เร็วมากๆนะฮะดูดิปึ๊บคือแบบว่าเร็วเกินนะฮะเร็วเกินปกติถึงใช้ขวานน่ะมันก็ไม่ได้เร็วแบบนี้หรอกนะครับผมตัดใบไม้ก็คือแบบโอ้โหสบายนะครับสบายเลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยขุดหินก็เร็วเหมือนกันนะครับผมคือแบบอะไรมันจะครบครันขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องตามหาเพชรดูดีกว่านะครับผมคือบอกว่าอุปกรณ์ที่ดีที่สุดเลยนะฮะเราจะต้องลองตามหามาคราฟให้ดูให้ได้นะครับผม มันจะมีไหมนะเปิดเฮ้ยเจอเพชรแล้วครับผม มาดิใช้อุปกรณ์เหล็กนี่แหละขุดนะครับผม ก็มาดิครับก็มาดิครับโอเคมันน่าจะให้เราแบบว่าครบเลยนะฮะจังหวะนี้ เปิดขอมา10 กว่าอันก็พอแล้วครับผม มา มาเลยครับ เรียบร้อยนะฮะน่าจะพอดีเลยนะครับเนี่ยเกินด้วยนะฮะเกินด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าอันนี้ผมเสกเองนะครับไม่ดราม่านะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อเลยฮะปุ๊บนี่ connector ก่อน connector หมดแล้วปุ๊บเอาวางเป็นตัว X นะครับผมเสร็จแล้วก็มา craft กันเลยดีกว่า ปึ๊บโอเค พร้อมครับผมเดี๋ยวขอทิ้งของก่อนแล้วกันนะครับของมันเยอะเกินของเยอะเกินโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บที่ขุดมา ปึ๊บปึ๊บ ขวานครับผมก็โฮนะฮะรวมกันเป็น ปึ๊บอุปกรณ์นี้ครับผมมาแล้วนี่ของเพชรครับผมเร็วจัดนี่ เร็วสุดๆนะครับเดี๋ยวเราไปใช้ตรงไอ้แบบพวกต้นไม้มั่งดีกว่าโอเคผมกลับมาแล้วนะฮะโอ้โหนี่ตัดอย่างรวดเร็วนะครับนี่ขุดดินก็เร็วนะครับผมนี่เดี๋ยวดูตัดใบไม้ดีกว่าผมอยากรู้มันจะเร็วขนาดไหนโอเคสมมติเราตัดต้นไม้ฮะปึ๊บปึ๊บโอเคพอเราจะถางปุ๊บ <laughs> เร็วจริงอันนี้เร็วจริงโอ้โหทำไมมันถางใบไม้เร็วขนาดนี้นะครับผมคือมันไม่ได้รวมกรรไกรเข้ามาด้วยนะแต่มันตัดโคตรเร็วเลยนะครับผมดูดิโอ้โหล้นเลยนะฮะล้นเลยโอเคครับก็ถ้าใครอยากได้อุปกรณ์นี้ไปใช้เล่นนะครับผมก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถโหลดไปลงได้นะครับผมก็เป็น mod ในเวอร์ชัน1.12.2 นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ